ปะไม่รอดสองพ่อค้าหัวหมอหลอกขาย ข้าวสารไม่ตรงปก ถูกผู้เสียหายใช้มีดไล่ฟันรถก่อนโพสต์เตือนภัยในโซเชียลสุดท้ายยอมเข้ามอบตัวไกล่เกลี่ยคืนเงิน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าวันที่ 23 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาในพื้นที่ต.พุนกะยูง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นายเชษฐ์ สงวนนามสกุล อายุ 50 และนางหญิงอายุ 35 สามีภรรยาผู้เสียหายได้ส่งเรื่องร้องทุกข์ไปยังเพจเล่าข่าวชาวตากฟ้าว่า ช่วงเช้าตนออกมาทำธุระกับภรรยาแถวบ้านผู้เลียบต.พุนกะยูงมีรถกระบะอีซูซุดีแม็กสี บรอนซ์คลุมผ้าใบสีดำด้านหลังมาทำการชักจูงให้ซื้อข้าวหอมมะลิ โดยอ้างว่าเป็นข้าวที่เถ้าแก่ใส่รถมาเกิน2ถุงมาเสนอขายราคาถูก พร้อมเจาะถุงข้าวสารให้ดูขายถุงละ 28 กิโลกรัม รวมราคา 2,000 บาท จึงตัดสินใจซื้อ แต่พอมาถึงบ้านเห็นยี่ห้อที่อยู่ข้างถึงถุงเหมือนจะเคยมีข่าวข้าวสารไม่ตรงปก จึงเปิดออกดูพบว่าข้าวสารที่อยู่ข้างในไม่ตรงกับตอนเจาะให้ดูจริงๆ จึงออกตามหาคนขาย2คนหน้าร้านสะดวกซื้อ ในตัวตลาดตากฟ้า ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 10 กิโลเมตร โดยให้ภรรยาขับรถไปปิดที่หน้ารถฝั่งขวา เพื่อไม่ให้รถของคนขายข้าวออกไปได้ และตนเองก็ลงจากรถ เพื่อจะไปสอบถามแต่ปรากฏว่าคนในรถรู้ตัวรีบออกรถหลบหนี และยังชนเข้ากับท้ายรถของตน จึงกระโดดหลบ และใช้มีดที่อยู่หลังรถฟันไปที่กระจกรถฝั่งคนขับไปหนึ่งครั้งจากนั้นรถดังกล่าวพ่นควันดำหนีไปอย่างรวดเร็วตนและภรรยาจึงเข้าแจ้งความกับสถานีตำรวจภูธรตากฟ้า เพื่อตามตัวสองพ่อค้าข้าวมาดำเนินคดีต่อไป ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชาวบ้านผู้เสียหายเคยโดนหลอกซื้อข้าวมาแล้วหลายราย โดยสองพ่อค้าข้าวจะมาตระเวนขายในหมู่บ้านทุกวันพุธ เนื่องจากอำเภอตากฟ้า จัดให้มีตลาดนัดพ่อค้าข้าว ก็จะอ้างกับชาวบ้านไม่ต้องไปถึงตลาดเรามาขายราคาถูกถึงบ้านท่านกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในช่วงเย็นวันเดียวกันนั้นสองพ่อค้าได้ติดต่อเข้ามอบตัวกับพันตำรวจโทจตุรงค์อินอิ่มสารวัตรสอบสวนสภ.ตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมจะชดใช้เงินจำนวน 2,000 บาทคืนผู้เสียหายแล้ว โดยนำรถคันที่ใช้ก่อเหตุมาด้วยพบว่ามีรอยรถเฉี่ยวชน และยุบทางฝั่งคนขับเป็นทางยาว ทางด้านสองสามีภรรยา จึงให้ญาตินำข้าวสารมาคืนให้กับพ่อค้าข้าวทั้งสอง และฝากเตือนพ่อค้าให้หากินโดยสุจริตอย่าทำแบบนี้กับชาวบ้านอีกเดี๋ยวจะเสียอนาคต ส่วนชาวบ้านให้ระมัดระวังกลโกงของพ่อค้าเร่ที่นำสินค้าไปขายในหมู่บ้าน โดยให้ตรวจสอบให้ดีก่อนจะซื้อ เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ข้อมูลว่าคดีลักษณะนี้สามารถตกลงยอมความกันได้ โดยเฉพาะรถทั้งสองคันก็มีประกันที่จะชดเชยค่าเสียหายอีกด้วย แต่หากมีผู้เสียหายรายอื่นที่เคยถูกสองพ่อค้ารายนี้หลอกก็สามารถมาแจ้งความดำเนินคดีได้อีกเช่นกัน